ไปหัวเลย
มื้อนี้เฮาสิลงไป ยามกะบังหาอยู่หากินได้พี่น้องมื้อนี้
เจ้า บ้านอยู่เด้ใกล้ๆนี่เลย
พาไปยามกะบังว่าซั่น ทีมงานสองพี่น้องอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง จัก หาอยู่หากินยามคืนลองมึงดูเป็นจังไดเฮา ไปหานกหาหนูก็บ่ได้กิน
มันได้เวลาเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ายากันยุ่งเส้นหน้าบะ
เด้เด้
ค็อกเทล
บ่มันเป็นค็อกเทลบ่เนี่ย รุ่นนี้บ่
ค็อกเทลถ้าเป็นบาง สี่ตัวอู้ติการมากินสี่
ต้องฉีด
แบบสเปรย์อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาติดตามกันอีกทีนึงครับผม
หรือแบบ
เอาไปรุ่นน้ำกันเฮาพี่น้อง กับทีมงานสองพี่น้องอีกคือเก่า นี่ละหาอยู่หากินยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ยยามกะบังซื้อดอก พอมีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ย โอ้
โอ้มันคือมาทุกน้ำหมดเนาะลุงลาเอ้ย
แพ แพพอสีก็มีทะเบียนมีหยังพร้อมเด้นี่พี่น้องเอ้ยบ่ ธรรมดานี่ถูกต้องกฎหมายเด้นี่ ไปเฮาไปยามกะบังเฮาพุ่นละพี่น้อง ข่อยต้องเฮ็ดหยังบ่นี่คัดเรือบ่
บ่ต้องพักดังเอานั่งนิ่งๆเลย
บ่ต้องคัดแล้วว่าซั่น นั่งซื่อๆพี่น้องนั่งซื่อๆอย่าปาก
นิ่งก็นิ่งบ่นิ่งก็ขยะแล้วแต่เจ้าโลดอันนั้น
โอ้ พี่น้องเขาเจ้าก็ ฉีดเบ็ดปรากฏอยู่เทิงสะพานพี่น้องทางนั้น โอ้ หลายคนอยู่เด้พี่น้อง ตอนมาเขาเจ้าเอาขึ้นแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้าเบิ่งแต่แสงไฟแล้วเฮา โอ้ทีมงานเฮาก็
ยิงงั้นเราเรื่องเข้าวะ
ดึง เสื้อขาดว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เว้าเสือกใหม่ๆเนี่ยเว้ยโอ้ มา มาลุ้นกันพี่น้องเฮามาลุ้นไปนำกัน ยาวๆเลย อยากมืดแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย หากินยามมื้อคืนอย่างซี้ล่ะ ฮะ
โอ้ยบักนี่ยังฟูอยู่ไอ้ล่างเลย
อ่ะ
โว้
บาง บางยังพูด เทออกว่ามีแต่น้ำพี่
ที่มันที่จมตะโดนก็บ่จมเลยเดี๋ยวนี้
เอามันก็บ่จม
เยอะ งึดลายวะ
เฮ็ดผิดสูตรบ่ ใส่กระบังกระบังลอยอยู่เทิงน้ำอยู่พี่น้อง
ก็คือลวดลายใช่วะ
เบิ่งไปนำกันยาวๆพี่น้อง ปึ๊บ
กูอยู่ท้องฟ้าอยู่บักนี่
ยามกระบังพี่น้อง โอ้
พวกกูลงฟูอยู่
บ้า กำลังลอย
โอ้
เอาพี่น้องคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งพี่น้องไง
บ่ได้แล้วนี่
โอ้มึงสะพานไฟสะพานพี่น้องงามมาพูดนะ เป็นซี่เป็นแถวอยู่พี่น้องเอาเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม โอ้ ยามแล้วพี่น้อง โอ้โหโห ปลาหมูบ่นี่
เออปลาใกล้อันนี้
ปลาหมูปลาเขียวไก่อยู่สั้นพี่น้อง
อืม
ลองดู
ใกล้อันนี้มอง บางยามไปแล้วบางยามยามแล้วยามอีกเลยป่ะ
งามงามอยู่เอา เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ
แน่นอนจริงๆเลย
ผม เอา
เดี๋ยวซะ
นี่ละ สวัสดีโอ้ตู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 พี่น้อง โอ้
เดี๋ยวซะ
ได้การได้การพี่น้องโอ้
เดี๋ยวซะ
โอ้สัตว์ประหลาดก็มีพี่น้อง
อืมข้าตูนตะเมียน
โอ้
ข้าตูนตะเมียน
อนาคอนด้าก็ได้ ถ่ายทอดสดได้บ่วะ
ข้าตูนตะเมียน
ถ่ายทอดสดเนาะเฮาเนาะ
วิถีชาวบ้านแน่เลยฮะ
วิถีชีวิตนะ
ค่อยหากินนะนี่ไง เขาอยู่บ้านในแห่ล่ะน้ำสงครามแล้ว
อ้าว พี่น้อง
นี่ไปหากินมือปืนรับจ้างแถวเพชรบุรีบ่ได้
เผือก เพียกนาเขาถ่ายทอดสดเนาะ
เออ
เอาพี่น้องนี่ละ เอานี่ไปก่อน เอาได้เอาจมลงดินบ่เนี่ย
โอ้ยฮอดดินบุญเลยเนาะ
โอ้พี่น้อง
ผู้อยู่โคกมันจะได้เลียบุญเลย
<laughs> เบิ้งพี่น้อง เบิ้ง ผู้
บ่ปานใดบัก
โอ้
มันบังน้อย
คิด ตอนนี้ช่องคิดเอาบ้างระบาดได้เลยพี่น้อง
โอ้ยบังละบาดเตียนบังเตียนบัง
ใส่ เสียนบ้างเสียน
เอาเตียนบัง
เสียนบ้าง
บังละบาดเอาเตียนบังกันแล้ววะ
ข้าเจ้าก็ใส่ซีดเบ็ดอยู่ทั้งเพื่อนพี่น้อง โอ้
บังละบาดเอาเตียนบัง
โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้การ
บังละบาดเอาเสียนบังพอเลย
โอ้
ไม่ต้องเอาหลาย
พี่น้องเอ้ยทุลักทุเลหน่อยหนึงเด้อ
ผมบอกว่านั่นคิดได้หลายตั้งเกินต้องคิดได้ครับ
อ๋อพี่น้อง
บ่ม่อนตัวนี้ ม่อนอยู่
หมุนอยู่หมุนอยู่พี่น้องเออ
น้อยๆตัวนี้
หมุนอยู่ไอ้ตัวงามๆอยู่พี่น้อง เบิ่งน้ำกันไปยาวๆเลยพี่น้อง ทีมงานสองพี่น้องเฮาอีกคือเก่าเลยพี่น้องแตกซ้ำ
เออ
แตกแล้วมันดีบ่
แต่ก็ล็อกไว้เลยเฮา
<laughs>
ล็อกล็อกล็อกไว้ให้มันแตกเลยนะ
ล็อกคอไว้เลยพี่น้อง
กำคอหูดเลย เมื่อเผาบ่
แตกแล้ว หาอยู่หากินเฮาก็เรือเพิ่นก็แล่นอยู่พุ่น มาเอามาลุ้นมาลุ้นนำกันพี่น้อง
จะมาใส่อุ้ย พ่อกลาง ได้เหรอพ่อออด อ๋อ
มาลุ้นไปนำกันพี่น้องมาลุ้นไปนำกัน
โอ้
โอ้ฉันพี่น้อง
บักนี่บ่มีเลยบักนี่
<laughs> โอ้ฉันเอา
สัตว์ประหลาด
สัตว์โอ้สัตว์ประหลาดพี่น้องโอ้
อืม
โอ้โหสัตว์ประหลาดพี่น้องโอ้
ประหลาดตัวนึงว่ะ
บ่ให้เว้าเอางามๆพี่น้องงามๆ
บ่คักตัวนี้ บ่ม้วน
ไป อย่าฟ้าวเด้อไทยซีดเวียดก็ได้ขออนุญาตซะก่อนเด้อ <laughs>
ใส่เบ็ดเจ้า
เออ
อะไร
พยายามซีดเบ็ดอยู่ จังๆพี่น้อง ไม่ยัง
สูบ หรือว่าจะสูบเหี้ยหัว
<laughs>
ไปบ่ได้ไปน้ำไผ่ใดได้ที่ตกโลกลูกเลย เรามีคนมากระต้น
<laughs> โอ้ยทีมมันอยู่ถือตีนเจ้าของเลยเว้ย
บ่เจ็บพอจะมัน บ่ทำปลาสังแงปากดอก ปลาสังแงปากมันเจ็บกว่านี้
พี่น้องเอากับทีมงานเก่าเลยพี่น้องทีมงานสองพี่น้อง
ครับ
ครับ
ครับ นัวเลยเนาะ นักการอยู่ไหน เจ้าไปกินเบิดเลยเจ้าบอกปล่อยขึ้นมาเลย มันจะกุ้งฝอย
<laughs> บางทีมีแต่กุ้งพี่น้อง
มีแต่กุ้งฝอย
มีแต่กุ้ง
กุ้งห้างอะนะ
เอาพี่น้อง
เพื่อนจะบอกให้กินอยู่บ่เมื่อกี้ที่ว่าจะปลาจะใกล้เดียวดีนี่
โอ้
อย่างอย่างกระบังเลย
เฮาบ่ได้เอาไม้กันสั่นลงมานำพี่น้องเอ้ย ย้าน
ช่วงนั้นจุค่อยมาทั้งไม่นอ ทั้งแล้วก็จ้อไม่นอ
อืม เออ ใส่ไม้ไผ่ โอ้ ต้องเป็นไม้เก่าตาย พันปีพุ่นเด้พี่น้อง
นี่ห้อยไม้พันปีไปเลยเนาะ
ไม้พันปีเด้อนี่ปึ๊บ จึง
บ่มีอะไรตรงนี้
โอ้
นี่แต่กุ้งกับปลาหากน้อย
เอา โอ้เอาซ้ำนี่ก็เอาเลยโอ้พี่น้อง
กินละกุ้งฮะเอาเมื่อฮะ
ของเห็ด
อ๋อเมื่อเหรอเฮ้ย
มื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นยังค่อยสิก้อย
อ๋อ โอ้เป็นหยังกับเมื่อคือบอกก้อยสดๆเลย
บ่มีคนกิน ยามมื้อแลง
เมียกินหยังไง
เขาเฮ็ดกับข้าวแล้วนะ
กูด่าบักนี่ผู้ลูกเลย
<laughs> อันนี้แม่นหยังมันเต็มบ่ <laughs> มันนอนเลยพี่น้อง
แล้วงานนี่
บ่นอนเลย
บ่จมจะเครือเฮ้ย
<laughs>
กินขี้อยู่นี่นี่
โอ้
บ่จอเลยดิ
จักแล้ว ฮึฮึ
มีอยู่ด้วยป่าครับ
ฮึ ฮึ พี่น้อง
มีเลยหลังเลย
โอ้
มันเกาะของยานี่ตัวบักใหญ่
<laughs> ตัว ตัวมันออก พี่น้อง
อืม
โอ้ย โอ้ยห่ามึงเอ้ย
นี่หยังงูดิ
งู
งูหยัง
<laughs> สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด โอ้ ปล่อยให้มันจมเองกันบ่นี่
เออ
พี่น้อง
มันมีกระต้นมันก็จุ่ม
มายามกะบังเว้านัวหัวม่วนกันไปนำแล้วพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวเรายามเพียกนี่แล้วเราสิพาถ่ายทอดสดพี่น้อง
เราสดเลยดิ
ไลฟ์สดเลย เอาข่อยโทรกลับไปหาเจ้าบ่มีสัญญาณเด้
บ่ได้เปิดเน็ตบ่เพราะว่าค่อยอาศัยเน็ตเมียเด้ค่อย
โอ้
มันบ่มีเน็ตเป็นของเจ้าของค่อยนะ
อืม
ค่อยอาศัยเขาเนี่ยอาศัยเมียอาศัย
เบิ่งพี่น้องเนาะ
ลูกเต้าแน่ๆ
บังนี้ด้วยพี่น้อง
บ่ดิ้นเลยบักนี่
จึง อ้าวก็ได้อยู่ได้การอยู่
เฮ้ยสันก็ลงอยู่หน่อยลัง
อืม หาละตัวสอง
สมองเขาเอามาอยู่โอ้ขาดขาดขาดไม่ต้องสาน้ำบัด
เอามาตัว เก็บใส่กระมังไว้บ่
เออได้จังสาน้ำบอกเฮ้ยเดี๋ยวสิใจเย็นๆอันนี้แหละผลงานที่เจ้าจะกินจากมายามน้ำมัน
นี่เห็นบ่
หากระยามงวดแรกงวดที่สองเลยนี่ฮะ
เห็นบ่
อืม
ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่
เจ้ามายามนี่เนาะโอ้
เออ เป็นบุญซ่องเด้นี่
บ่ได้ใส่เหยื่อได้นี่ฮะ
นี่นั่ง โอ้ ขออนุญาตเด้อ ไทยใส่เวท <coughs> ไทยซีเวทก็เลย ขอยาม
ว่ามันกระตุ้นก้อนนี้ใหญ่เทวะ
กระบังกัน
อืมขาดมันกระตุ้นขาด
อืม ขาดไปแล้วพี่น้อง
มันเกาะอย่างวะ
เอาวะ เอากระบังกันซะนะเฮานะ จึง อู้ พี่น้อง ดังขนาดเลย
ของหมออ้อนทั้งสิได้หลายของหมออ้อนนะ
อยู่เทิงพุ่นแล้วเนาะ
อืม
โอ้ พี่น้อง
เพราะว่ามันบ่ได้ยามเด้ของหมออ้อน
เห็นบ่
อืม
โอ้ ยังบ่เบิดเด้นะพี่น้อง ควักควักควักอยู่
จำได้จัง
นาน นาน
<coughs> มันได้ปลาเมื่อกินอยู่ดอกเจ้านายเอ้ย
เอา ไปพี่น้อง
ว่ายังออกบ่ทันได้เบิดอยู่เด้อไอ้หลังเอ้ย
อืม <laughs> มันหลาย
อืม
ออกมาเบิดเด้
นั่นนั่นบ่เว้าอีหลีเด้ นี่นะยังอยู่นี่นี่นี่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อเด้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  เด้
โอ้ ออกอยู่พี่น้อง ยัง โอ้โห
มาดิมาดิมาดิ
สองตัว เอาพี่น้อง โอ้
พี่เบิดบาดนี่
พี่น้องเอ้ย เต็มอันเนี้ย อุ่นสัตว์ประหลาดพี่น้อง สัตว์ประหลาด โอ้โห สัตว์ประหลาด เอายาวๆเลยพี่น้อง คลิปนี้เฮา <coughs> ผู้ได้ขวดนะ
ฮัลโหล
เห็นบ่
เออขวดปลอม ขวดปลอมเพียกนี้เพียกเขายามนี่นี่ เอาเพียกที่ชองนะ
อยู่ใกล้ๆกันนี่บ่
เออ
โอ้หันเด้
เห็นเนาะ
เห็นเด้เด้เด้เทิงกัน โอ้ไก่สิดเบ็ด
โอ้เบิดแล้ว
ไปพี่น้อง เดินหน้าต่อเลยเนี่ยพี่น้อง
ได้แต่ตัวหรอพี่
ไปเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกที่หนึ่งครับผม พี่น้อง <coughs> มาลุ้นกันอีก
มันฟูอยู่บักนี่ก็ได้ มันท่านได้จมคักอยู่โอ้ บ่มีอย่างเลยลูกพี่ นี่ นี่ จนกระทั่งหัวเพิ่นตายเลย บักอายหัวเพิ่นก็ขาดเลย
<laughs> ไปเรื่อยๆ
ที่หรือมันไอ้ไพ่มากินเหล้ามือหมอลำซิ่งบ้านสวัสดิ์
โอ้
เขาจะอ้อนไฟทิ้ง
มันนี้ก็มายามกับบ้างอีกคือเก่าพี่น้อง
บ่ได้ลูกพี่ตัวนี้
โอ้ดี
อืม
เรียนแงกแงกแงกยืนดิ
ปากกาตัวเดียว ปากกาปากกาไพ่ตัวเดียว
พี่น้อง
จักบัดได้ไหนจุเพิ่น มาเชื่อให้ทะลุเลย คือบ่นี่ต้องอยู่ว่ามันสิรู้ว่ามันกระบังนะ
หน่วยที่สองหน่วยที่สองพี่น้อง มาลุ้นกันสิ
ดิ้นบุบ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 เลยว่ะ
ตูตูตูพี่น้อง โอ้
ป้าเตะ
แตกเว้ยอ้าวหยะเลยพี่น้อง
ป้าดิ้นขนาดเลยตัวบุบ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 อยู่
อ่า แตกแตกพี่น้อง
โอ้ย
บังแตกพุ่นนะพี่น้องมันหยะเลยพี่น้องอู้ย
เฮ็ดจั่งใดว่าจังสิล็อกอยู่วะ โอ้ ผมพ่ออีพ่อแล้วจงบอกว่าจะไปเฮ็ดถ้ามันเปียกฮะ
โอ้เอา
แม่งได้รุ่นเลยปะ
ไปพี่น้อง แตกแตกพี่น้อง มาลุ้นตัวนี้ด้วยพี่น้อง ยามกระบังพี่น้องเลย ชึบ คันเขายกขึ้นมาเนี่ยมันสีดันขึ้นมาเทิงๆพี่เป็นมาก่อนนะ
เออมันก็ทูนในมือเขานี่แหละลัง
เออ
บ่มีตัวนี้
ฮะ ตัวนี้บ่มีพี่น้องเนาะ บ่มีกับบาทละสองตัวอยู่พี่น้อง
นี่สองสามตัวแหละบังระบาดกันยังบ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเอาหลายดอกเอาบังระบาดพอ
ผลงานพี่น้อง
เสียนบังกันยังวะ เสียนบังจะคูณเข้าไปแล้วเสียนบัง
บังระบาดตอนนี้เฮ็ดไว้อยู่ประมาณสองแสนบังพี่น้อง
ลองบัง
ที่ยามมือละสองแสนบังนี่แหละพี่น้อง
ตอนนี้ฮะก็เบิดบังเศร้าบ้าง
เออ ตอนนี้เขาเลี้ยวอยู่สองเผือกพี่น้องเศร้าบ้าง
อืมเศร้าบ้าง
เอามาเบิ่งบ้างนี้พี่น้อง
เฮ็ดไหนมันจะเบิดสองแสนบาท
ยามสอดเที่ยงไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ชึบ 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 โอ้ย
ได้อยู่เลย
จังจัง
ได้ซีอยู่เลย
จังจังพี่น้อง
ซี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 
เบิ่ง ว้าวแตกสะพี่น้องสะเอา
ดีซ่า
นี่ละพี่น้อง ความมันอยู่ตรงนี้ละ
ซี
มาลุ้นกันอีกด้วยพี่น้อง ต้มสมสุดยอดเด้
แม่นต้มปลาเลยติ
พอแล้ว จึงจึงพี่น้อง
บ่มีลังตัวนี้
จวดจวดโอ้สองตัวสามตัวพี่น้องเอ้า
มีแต่กุ้งว่ะ
ได้สำเร็จเอาสำเร็จแล้วพี่น้อง
เออ งามกินเลยติ
เออ เมียงามเฮ็ดให้กิน
พวกเฮียงเนาะขนมดากเนาะ
โอ้
ดูดไข่สไลเดอร์เลยติ
เกลือ ไข่ไก่ได้พี่น้องไข่ไก่ได้เนี่ยอัดวิดีโออยู่นะ เอาพี่น้องโอ้ดิ
ลงมาแล้วแม่สู่ไปม่นหยังอยู่หั่น สู่บ่ได้ไปบรรยากาศบรรยากอยน้ำเขาเดี๋ยวนี้
ไปเที่ยวนะ มาพี่น้อง จึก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  จึกจึกโอ้มีแต่กุ้งพี่น้อง
บ่มีว่ะ
เอา มันก็สิมีส่วนกับไว้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
เฮาก็คิดว่าเฮาเอาบั้งระบาดแล้วพี่น้องเฮาจังค่อยได้เฮ็ดฮอดสองแสนบั้งกันเลย
มีส่วนเขาเริ่ม ห่วย
บาง บางบั้งมันก็บ่มีพี่น้องบางบั้งก็มีแต่กุ้งนี่แหละย่างตาแดงคิกซี่เกินพี่น้องเอ้ยโอ้ พี่บาทนี่มายายกันอยู่พี่พี่น้องเอ้ย สะอ่อนบ่พี่น้องโอ้ ทำงามเลยล่ะนี่ ไปมาเบิ่งเพิ่น <coughs> ลุงลีขึ้นไปเทิงๆพุ่นพี่น้องมองเฮา <coughs> ขึ้นไปเช็คเบิ่งน้ำพุ่น มองแววต่อพุ่นแล้วพี่น้อง ลุงลีเอา เอาเครื่องขึ้นไป จึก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 พี่น้อง
มีวะลัง
มีอยู่นานนาน คิดเบิ่งเอาอันนี้เราก็ได้บาทห้าสิบพี่น้องเพราะว่าตัวนั้นมันตัวน้อย
อืม
<laughs> คิด
บาทห้าสิบบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบ
บาทห้าสิบบาทห้าสิบ
เนาะ <coughs> จึง
บ่มีเด้มาทางนี้
บางนี้บ่มียังมีแต่กุ้งพี่น้องโอ้กุ้งเล่นตรงเต้าเด้าเด้าอยู่
อืม บ่คืออัน เอาใกล้นี้
กุ้งนี่นะพี่น้อง
โอ้ยคือบ่พอเลยบ่
น้อง ใส่ไว้ในน้ำมันลอยขึ้นมาซึ่งพี่แสดงว่าปลามันเอาขึ้นมาหายใจได้เลยพี่น้อง
<laughs>
ตัวนี้
คือเพิ่นนี่เว้านี่
มีคือเก่าเด้นี่พี่น้อง ตัวนี้ นี่แหละที่เราเฮ็ดไว้หลายๆก็เพราะนี่แหละพี่น้องเอ้ยบางอันก็บ่ลงไป ขนาดเราเอาแนวทวงก็บ่ลงไป จึงอ้าวยังมีอยู่พี่น้อง
ใกล้น้อย
ตัวน้อยตัวน้อย
อืม
โลละสองร้อยพี่น้องอันนี้
ไปใกล้น้อย
มาพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย การไล่สดของเฮายุติไว้พี่น้องเพราะว่าสัญญาณเน็ตบ่ดีพี่น้อง โอ้โห ดังกวัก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 แล้วพี่น้อง ดังกวักกวักอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมประมาณนั้น
ดูดูฟังเสียงพี่น้อง ปะทุปะทุปะทุ ว้าวโอ้ ปะทุปะทุ
โอ้
พี่น้อง อุ่นแตกเศร้าสวดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คัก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  เอาเดี๋ยวไปรุ่นอีก
บ่ได้รู้เรื่องจังเลยเพิ่นน่ะบ่ได้ฟังหมู่ฟังไฟหยัง
พี่น้อง เอาเบิ่งบังนี่พี่น้อง จึง
อื้อหือออกจ้อยตัวของยานี่โอ้
เอาไปผู้โอ้เอา อันนี้ได้สามบาทอยู่ดอกพุ่นผู้
นี่ดิปลาหมูพายหั่น
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้นี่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 บักคีบแดงๆพี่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 
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
พี่พี่ใต้
ไหน
ไม้พายพี่ นี่
นี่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 หมูพายเลยนี่
เออโอ้
บางหางแดงๆนี่หมูพายอันนี้
คีบแดงๆ อืม อันนั้นเป็นอย่างตัวใหญ่ๆนะ
ปลาข้างล่างนี่ปลาเขียวไก่อันนี้
โอ้มีเขียวคือกัน
เออมีเขียวคือกันแต่มันบ่คือกัน
โอ้ อืมอืมอืม
ก้างกับบ่ก้างมันบ่คือกัน
เออ โอ้ เอาพี่น้อง เราจะค่อยว่ากัน
บักบักหางแดงนี่จึงหมูพายนี่
มันหลายชนิด พุ่นบักนั่นเงยหัวพ่อบ่อยู่พุ่นพี่น้อง
ผมบอกว่านึงกินได้ผมบอกว่าทางเทิง
ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ฟูเลยเพิ่นนี่
ฟูรัดล่ะ
ฟูเขาก็ปลาเก็บใกล้น้อยเนาะลูกพี่เนาะ
เออโลละสองร้อยพุ่นเว้ย
โอ้
ตัวละสลึงพี่น้องเอ้ย
โอ้ปลา อืม
ตัวน้อยมันน่ะตัวละสลึง
เขามากินเบ็ดเขามากินเบ็ด โอ้บ่ถึงเจอเนาะลุงลาเอ้ย
<laughs>
เพิ่งกับค้างหยัง
โอ้พี่น้อง ลอย ลอยอยู่ข้างหน้าพี่น้อง สูนแฮงก็บ่ได้พี่น้อง
เห็นกุ้งแล้วเห็นกุ้งแล้ว
มันสิออก มันเข้ามานอนแล้วมันสิมากินกุ้งเด้เนาะ โอ้ ดังแคกอยู่พี่น้อง
เจ้าว่ามีอยู่บ่
มีแล้วเนาะดังแคกอยู่ไหม
อันนี้
นาน ได้ห้าสิบตังค์ก็เอา
เนาะ หลามลงไปเลย
โอ้ยพี่น้องกุ้งกับพ่อกุ้งพี่น้องเอ้ยเอาไปซิบเบ็ดเด้เนาะ บ่มีเงียซิเบ็ดแล่นมาเอาพี่ดอกเว้ย <coughs> มีบ่พี่น้อง น่า
ไปใกล้ๆมั้ง
เด้มันก็มีอยู่ตัวน้อยพี่น้องซุมมันฟูมันหยังก็ได้
อืมไปใกล้ๆมั้ง
แต่ว่าปลาตัวน้อยเราก็สามารถเอาไป
เออ
จำหน่ายได้คือกันพี่น้อง <coughs> เพิ่นก็สิเอาไปซิดเบ็ดนั่นล่ะ
บ่จมเลย
นี่ล่ะเราก็วิถีชีวิตหาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
เขายามตัวนึงแล้วดอกขึ้นมานี่ ยามตัวนึงตัวสองบาท
ไปเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม
เอาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้เขากินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพียกเพียกนี้แล้วก่อน
จะเหนือค่อยกับจะเหนือเลยนี่
เอ้ยเพียกเพียก
อยากงอนเลย
เอาสุดเพียกนี้ซะก่อนเราจั่งค่อยตั้งหลักใหม่
เดี๋ยวยังนะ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 จะไหนเกี้ยวมันจะล่มนะ
บ่ล่มดอก
เนี่ยกินกาฟ้านี่ลูกพี่
มาเริ่มกันอีกพี่น้อง
คู่อีกเลยลองตัวนี้
เพียก เพียกที่สี่พี่น้อง
มันตัวเก่าเลยลอง
พี่ ผลงานเราก็ได้พี่น้องเอ้ย เพียกนี่ก็จึ๋งๆ
นี่กับกุ้งเลยลอง
โอ้แต่กุ้งพี่น้องเอายาหัวมันกุ้งเก่ากุ้งแล้วพี่น้อง
โอ้มันห่างบ่อยเลย มันออกก่อนเลย ลวดลายก็ค่อยเถอะวะ
นี่ละหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
รุดมากมันเลย
ความสุขของแต่ละคนบ่คือกัน อันนี้ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้องแต่ว่าเงินบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ความสุขในการหาอยู่หากิน <laughs> เรื่องเงินก็ยากยากอยู่เก่า
อืม มันหนู
เออถ้าเราถ้ามีเวลาเดี๋ยวสิมาเอา อิหยังเกาะลงขาอิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
หยาบคาว
บ่เอาอิหยังเกาะลงใส่ขาหั้นแหม
เฮ้อ
เอาเฮ้อเอาตัดไม้ลงขาพี่น้องเอ้ย เราเคยมาตัดเทื่อหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสเราค่อยมาเฮ็ดช่วยเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อก่อน
จะกุ้งไปลองเลย
มีแต่กุ้งบั้งนี่พี่น้องพี่น้อง ค่อยๆดึงขึ้นมาสัก จึ้ง ฟุบ โอ้เห็นตาแดงกิ๊กๆเลยพี่น้อง
ก็มองเลยขนาดตัวนี้
บังนี่นะ
ทุกคนนั้นยังบ่มีเลยลองเลย
มีแต่กุ้งพี่น้องดังนี่ มันยังบ่เข้ามันยังบ่เข้าพี่น้องพี่น้อง
เลย
มันก็บ่แม่นว่าสิได้ทุกบั้งไปเด้พี่น้องเอ้ยที่ว่าเราเฮ็ดใส่หลายๆนี่พี่น้อง ก็มีบั้งได้บั้งบ่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้บั้งนี่ทรงสิ แตกสวดๆอยู่พี่น้อง
บ่มีเลย
พูน กุ้งฟึบโอ้โหสัตว์ประหลาดพี่น้องเอา
วัดปลา
สัตว์ประหลาดพี่น้องสัตว์ประหลาดนี่
วัดปลาลาดว่ะ
อ่า